สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Benz นะครับ s280 w220 นะฮะ ทำการเปลี่ยนเปลือกเลนส์ไฟหน้านะครับ บางคนเรียกเลนส์ไฟหน้า บางคนเรียกเปลือกไฟหน้านะฮะไม่ต่างกันนะครับคือสินค้าตัวเดียวกันนะครับ เวลาสอบถามเข้ามานะครับ เปลือกเลนส์ไฟหน้าเวลาเราใช้มาสักระยะหนึ่งตัวนี้นะฮะ โดนความร้อนนะครับจากโคมไฟเอง แล้วก็โดนความร้อนจากการจอดตากแดดนะครับ ทำให้ตัวเลนส์พลาสติกนั้นเสียหายนะครับ เหลืองขุ่นแบบนี้นะครับทำให้ไฟนั้นหมองนะฮะทำการเปลี่ยนเปลือกเลนส์ไฟหน้าใหม่ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเหมือนใหม่เลย นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้รถมานะครับ ระยะยาวๆนะฮะเจอเปลือกเลนส์ไฟหน้าขุ่นแบบนี้เหลืองแบบนี้นะฮะ ตัวพลาสติกใช้งานค่อนข้างไม่ดีแล้วนะครับ สามารถที่จะอัปเกรดนะครับ ตัวหลอดไฟและโคมเปลือกไฟหน้าใหม่ได้เลยนะครับ แบบนี้ ดูความวาวนะครับ ความเงาของตัวเลนส์พลาสติกใหม่นะครับ กับตัวเดิมนะฮะ ที่ใช้งานมานะครับ ดีครับเดี๋ยวนี้ครับประหยัดไปเยอะครับ ใช้การเปลี่ยนเปลือกนะครับแทนเปลี่ยนโคมนะฮะ ก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะโทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 ครับ คลิปลาไปก่อน สวัสดีครับ